ชาวราศีมีนของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เช็คกันว่า ดวงการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ และสุขภาพของชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แอดมินขอให้ชาวราศีมีนสำรวมจิตให้เป็นสมาธิเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ เราก็มาเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีกันนะครับสำหรับชาวราศีมีนประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นี้นะ ก่อนแอดมินจะเปิดไพ่นะครับ ก็ขออวยพรสำหรับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านจงประสบพบเจอแต่ความสำเร็จในชีวิต คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ชาวราศีมีนจงสมดังปรารถนาทุกๆประการนะครับ ขอให้โชคดีครับ ชาวราศีมีนเรามาดูสถานการณ์ช่วงนี้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับท่านในเดือนพฤษภาคมนี้ ไพ่ใบแรกนะครับ อ่ะ มาดูเป็นไพ่ของเด็กถือเหรียญนะ Page of Pentacles ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับ อ่ะ ใบนี้มีบอกกล่าวบอกเตือนนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย การใช้เงินในเดือนนี้นะครับ ใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ของชาวราศีมีนต้องระมัดระวังมากๆนะ พยายามอย่าใช้จ่ายเงินมือเติบนะครับนะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับเขาเรียกว่าเดือนนี้ของชาวราศีมีนอ่ะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะเขาเรียกว่าใช้จ่ายเงินเกินตัวอ่ะแอดมินเข้าใจนะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะประหยัดมาหลายเดือนแล้ว เดือนนี้คุณอาจจะเริ่มมีรายได้บางคนนะครับอ่าเคยมีหนี้มีสินนะหนี้สินของคุณเนี่ยเริ่มปลดเริ่มเริ่มเคลียร์เริ่มอะไรหนี้สินเริ่มเบาบางแล้วตอนนี้คุณก็อยากจะให้รางวัลกับตัวเองบ้าง บางทีเนี่ยคุณอาจจะผู้หญิงคุณผู้หญิงนะอาจจะไปเจอเสื้อผ้าสวยๆ เจอกระเป๋างามๆมาเอาเว้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไม่ได้ซื้อมาเป็นเดือนๆแล้วบางคนนะครับก็ถอยสักใบหนึ่งแล้วกันกระเป๋าแพงๆอ่ะแบรนด์ดังๆเนี่ยอาจจะสักสองสามหมื่นเนี่ยเอาสักใบหนึ่งเสื้อผ้าสวยๆสักหน่อยนะช็อปสักหน่อยนะครับนะอ่าซื้อซื้อได้นะแต่แค่ว่าแอดมินอยากเตือนว่าเดือนนี้ใช้อะไรก็อย่าฟุ่มเฟือยแล้วกันถ้าอยากจะได้อะไรที่เราอยากจริงๆเออเราค่อยจัดมาสักอย่างสองอย่างก็พอที่เหลือก็พยายามเก็บนิดนึงนะครับนะเขาบอกว่าเดือนนี้อย่าพยายามใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับมาให้เก็บหอมรอมริบบ้างมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับที่คุณนะอาจจะต้องเอาเงินเก็บบางส่วนหรือว่าเอาเงินออมอะไรบางอย่างเนี่ยออกมาใช้จ่ายในเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตรงนี้เขาเตือนมาสำหรับไพ่เด็กถือเหรียญนะครับ Page of Pentacles นะเด็กถือเหรียญเงินเนี่ยนะของราศีมีนเรามาดูสถานการณ์ต่อเนื่องในไพ่ใบที่สองกัน ใบที่สอง Nine of Swords อัศวินขี่ม้าถือดาบนะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาและอุปสรรคของตัวชาวราศีมีนในเดือนนี้มากนะครับ ปัญหาอุปสรรคในเดือนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ๆส่วนใหญ่นะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานนะครับ เรื่องงานเป็นหลักเลยนะอ่าจะว่าเรื่องงานมันก็แทบทุกราศีแล้วนะ ที่ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบนะครับนะเดือนนี้ ถือว่างานของชาวราศีมีนนะครับนะค่อนข้างที่จะรัดตัว การงานวุ่นวาย หรือที่จะพูดอีกในนัยยะหนึ่งก็ได้ว่าถึงแม้ว่าการงานมันจะวุ่นวายก็แล้วแต่แต่มันเป็นข้อดีนะ งานยิ่งวุ่นวายนะครับเขาเรียกว่าโอกาสที่คุณรับทรัพย์รับเงินยิ่งเข้ามา บางคนเป็นผู้ประกอบการนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้านะครับ ในเดือนนี้เขาเรียกว่าลูกสมมติว่าบางคนเนี่ยเป็นแม่ค้าขายขายอาหารแล้วกันแอดมินยกตัวอย่างว่าคุณเป็นแม่ค้าขายอาหารนะครับ ขายพวกก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ เดือนนี้อาจจะมีลูกค้าโอ้โห เดือนนี้ลูกค้าคับคั่งเว้ยหนาเข้าร้านเหลือเกินค่อนข้างจะค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายในช่วงเดือนนี้นะ บางทีเนี่ยทำอาหารแทบไม่ทันเนี่ยต่อการต่อความต้องการของลูกค้า มันเหน็ดเหนื่อยก็จริงนะ แต่แอดมินมองว่าเงินทองของคุณอ่ะมันก็ไหลมาเทมาเหมือนกัน อย่างเดือนนี้บางคนนะครับอ่ะเป็น พนักงานประจำนะครับ อาจจะเป็นเซลแมนนะ เป็นพนักงานขายเป็นเซลล์หรือต้องขายงานอะไรก็แล้วแต่เดือนนี้มันจะมีการแข่งขันติดต่อธุรกิจกับบริษัทคู่แข่งอะไรก็แล้วแต่เราต้องไปขายงานไง ทำความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า มันต้องต้องมีการชิงไหวชิงพริบสู้กันใช่ไหมทางทางด้านธุรกิจ สู้กันเกี่ยวกับพวกการเข้าสู่การเจรจาทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจกับตัวเราเนี่ย มันจะมีการเสี่ยงการเดิมพันแต่สุดท้ายเนี่ย Knight of Swords อัศวินถือดาบขึ้นมาอัศวินขี่ม้าถือดาบเนี่ยมันบอกว่าคุณสามารถผ่านไหมงานผ่านครับ แล้วคุณสำเร็จด้วย แต่เดือนนี้เหนื่อยนิดนึงนะ ขอให้คุณอดทนและสู้นะครับ แล้วความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นกับตัวคุณในเดือนนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านหมดไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการเจรจาการพูดคุยเรื่องงาน ติดต่อธุรกิจคุยกับลูกค้ามันผ่านหมดแต่ กว่าจะสำเร็จกว่าจะได้อะไรมาสักอย่างกว่าจะสำเร็จเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับในเดือนนี้นะแต่ขอให้คุณสู้อยู่แต่แอดมินฟันธงเลยว่าคุณสำเร็จแน่นอนนะครับ เรามาต่อกันใบที่สาม ใบที่สาม แอดมินถ้าจำไม่ผิดว่าเดือนที่แล้วอะราศีมีนมันไม่ค่อยดีใช่ป่ะแอดมินลืมแล้วดูไป ของเดือนเมษาเนี่ยแต่เดือนพฤษภาคมรู้สึกว่ามันจะพลิกไปเยอะนะ ตำแหน่งที่สามนะครับ Ten of Cup ตรงนี้แอดมินขอพูดในเรื่องของงานก่อนแอดมินบอกแล้วว่าไพ่สิบถ้วยนะครับการงานถือว่ามีความสำเร็จอย่างสูงนะครับการงานสำเร็จดีคุณได้เกียรติยศได้ชื่อเสียงนะครับได้คำสรรเสริญเยินยอผู้คนรอบข้างหรือแม้กระทั่งตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะและตรงนี้นะครับไพ่สิบถ้วยมันถึงบอกว่าอีกเรื่องนึงคือเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักของคุณก็ดีขึ้นบางคนเนี่ย เอ่อคบกับแฟนมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ในเดือนก่อนๆหรือหรือก่อนหน้านี้มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับมันมันมันเหมือนว่าย่ำอยู่กับที่แต่ช่วงเดือนนี้นะครับมันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะความสัมพันธ์เริ่มพัฒนาขึ้นอย่างบางคนเนี่ยคบกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งกันใช่ป่ะอาจจะคบกันเป็นเพื่อนศึกษาดูนิสัยใจคอกันไปก่อนว่านี่คุณกับฉันนะเป็นยังไงโอเคเราเข้ากันได้ไหมเคมีเราตรงกันไหมแต่เดือนนี้ความสัมพันธ์มันเริ่มชัดเจนขึ้นอย่างบางคนเนี่ยยังไม่เปิดตัวก็อาจจะมีการเปิดตัวคบหากันแล้วนะอาจจะไปลงโปรไฟล์ใน Facebook ว่ามีแฟนแล้วคบกับคนนั้นคนนี้นะ หรือไม่บางคนก็อาจจะมีการพูดคุยกันนะครับการวางแผนว่าเฮ้ยเราก็คบกันมานานแล้วนะตรงนี้มันถึงเวลาที่เราจะลงหลักปักฐานใช้ชีวิตร่วมกันแล้วหรือว่าแต่งงานกันอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วนะแต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดแอดมินมองว่านะ บางข่าวบางคนก็ประโคมว่ามันก็ยัง มีการระบาดอยู่ใช่ป่ะเออแต่แอดมินก็มองว่ามันส่วนตัวมันก็เริ่มเบาลงไปแล้วนะตอนนี้หรือหรือหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับนะก็ดูตามสถานการณ์แต่ว่าถ้าสมมติอะไรมันเริ่มดีเนี่ยคุณก็สามารถวางแผนเรื่องของการใช้ชีวิตการแต่งงานการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวได้แล้วหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่เคยมีลูกยังไม่มีลูกอะไรใช่ป่ะในเดือนนี้ หลายๆคนอาจจะมีข่าวดีนะครับเริ่มมีการตั้งครรภ์ เอ่อเริ่มจะมีลูกและบางคนก็มีหลานให้คุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่เราในชื่นใจนะครับเขาเรียกว่าจะมีโซ่ทองคล้องใจมันเป็นไปได้หมดความสำเร็จมันเริ่มเห็นผลแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะครับเริ่มดีการเงินดีแล้วก็ชีวิตความรักก็มีความสุขสมหวังแฮปปี้ขึ้นส่วนคนโสดไพ่สิบถ้วยในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์พบเจอคนที่ถูกใจนะครับแล้วก็ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคนโสดก็เหมือนกันนะครับ เปิดมาสามใบถือว่าโอเคนะครับนะก็มีแค่เตือนในไพ่ใบแรกก็อย่าใช้เงินมือเติบสำหรับไพ่ของเด็กถือเหรียญ เรามาดูต่อใบที่สี่ เนี่ยเวลาไพ่มันดีนะแอดมินพูดเกือบทุกทุกทุกเดือนทุกคลิปเลยว่าถ้าไพ่มันดีมันมันมันจะดีเรียงกันเลยนะอาจจะมีเตือนบ้างเป็นครั้งคราวแต่ถ้าไพ่เสียมันเสียเรียงกันเออไพ่ยิปซีมันก็เป็นอาถรรพ์ได้เหมือนกันนะ อ่าตรงนี้นะครับตำแหน่งที่สี่เรามาดูไพ่สิบเหรียญนะการเงินอ่าแอดมินบอกแล้วว่าการเงินเดือนนี้ของคุณดีนะครับแต่แค่ว่า เตือนเรื่องว่าอย่าใช้เงินมือเติบอย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเพราะว่าคุณอาจจะมีเงินอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยอะไรที่ โดยเหตุไม่คาดคิดได้เขาเตือนมาแต่ตรงนี้บ่งบอกสถานการณ์ทางการเงินคุณก่อนไพ่สิบเหรียญนะครับ Ten of Pentacles การเงินคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากบางคนมีหนี้มีสินนะ มีหนี้มีสินอยู่แต่เขาว่าในเดือนนี้นะครับแอดมินให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณนะจะปลดหนี้ปลดสินได้เกือบหมดหรือบางคนอาจจะหมดเลยก็ได้แล้วก็มาวางแผนกันว่าจากนี้อนาคตต่อไปเนี่ยเราจะเราจะทำอะไรเราจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรหรือเราจะทำอะไรให้ชีวิตเรามั่นคงกว่านี้บางคนนะครับไพ่สิบเหรียญเนี่ยคือการเงินมีความมั่นคงและ อาจจะมีการขยับขยายธุรกิจต่อยอดธุรกิจออกไปหรือบางคนเนี่ยเปิดร้านค้าขายอ่ะหมดขายต้มยำเย็นตาโฟขายอาหารอะไรแล้วแต่นะครับอาจจะรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้รายได้ที่ประจำที่เราทำอยู่เนี่ยเดือนนึงมันก็ มีความมั่นคงนะเราควรจะขยับขยับขยายเปิดร้านที่สองสาขาสองไหมเพื่อ จะให้อะไรมีความมั่นคงกว่านี้คุณทำได้นะตอนนี้เขาเรียกว่าฟ้าเริ่มเปิดฟ้าเริ่มเป็นใจนะครับไพ่สิบเหรียญดูเริ่มเปิดแล้วและอีกอย่างเนี่ยไพ่สิบเหรียญตรงนี้นะแอดมินไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้โฟกัสไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะไปเน้นในเรื่องของไพ่ Wheel of Fortune ไพ่กงล้อโชคชะตาใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ยไอ้ไพ่สิบเหรียญนะมันมีบ่งบอกในถึงเรื่องของเรื่องว่าลาภลอยก็ได้นะเรื่องการถูกหวยถูกลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ก็มีบอกมาแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องของการได้รับทรัพย์มรดกจากทางญาติผู้ใหญ่ก็มีโอกาสได้เพราะอย่างเดือนที่แล้วแอดมินไปดูก็ มีคนมาบอกว่าได้ทรัพย์มรดกได้ที่ดินก็มีพูดใต้คอมเมนต์นะแอดมินก็ อนุโมทนาสาธุและดีใจนะครับนะที่คุณได้ตรงนี้ตรงนี้ชาวราศีมีนก็มีเกณฑ์จะได้เหมือนกันนะครับทรัพย์มากทรัพย์น้อยทรัพย์มากทรัพย์น้อยอีกเรื่องนึงแต่คุณต้องได้นะมรดกตกทอดที่ดินอาจจะเป็นเงินสดก็ได้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งคุณต้องได้ตรงนี้นะ นะ เออถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเดือนที่แล้วราศีมีนจะไม่ค่อยดีใช่ไหม เออของเดือนเมษาอ่าเดือนนี้เปิดมาสี่ใบหรือแอดมินมองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเยอะเลยนะ Knight of Wands นะไพ่อัศวินอีกใบหนึ่งแล้วไว้ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้านี่เห็นไหมบอกแล้วมีการประดับยศตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นถ้าบุคคลใดนะครับรับราชการอยู่ก็ดีนะปัจจุบันนะตรงนี้นะครับคุณก็มีแคนดิเดตโอ้ยพูดอย่างกับว่าขึ้นเป็นนายกใช่ป่ะคุณก็อาจจะมีแคนดิเดตแล้วกันนะอ่าได้วางตัวไว้อย่างบางคนเนี่ยนะครับอ่า คุณเป็นข้าราชการพลเรือนแล้วกันนะ แอดมินยกตัวอย่างอย่างเช่นทุกวันนี้คุณอาจจะอยู่ในตำแหน่ง ซี สี่ ใช่ป่ะเอออาจจะอาจจะเขาอาจจะมองว่าเฮ้ย คุณอ่าคุณ คุณพิชิตยกตัวอย่างนะเนี่ยอีก สองสาม เดือนนะครับเตรียมตัวนะผมเสนอชื่อคุณไปแล้วว่าจะให้คุณขึ้นเป็นหัวหน้าแผนกในตำแหน่ง ซี ห้า อ่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้คิดว่าไพ่ Knight of Wands เนี่ยมันเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานมีการเจริญเติบโตขึ้นมีความสำเร็จนะเป็นใหญ่เป็นโตเจ้าคนนายคนอย่างบางคนเนี่ยอาจจะเป็นยศเป็น อ่าร้อยตำรวจเอกใช่ไหมก็อาจจะได้รับการเสนอชื่อว่าให้เป็นระดับพันตำรวจตรีเป็นสารวัตรสถานีตำรวจใดตำรวจหนึ่งหรือเป็นสารวัตรกองปราบสารวัตรสืบสวนอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานมันโตขึ้นมันเจริญเติบโตมีความมั่นคงมากขึ้นจากตรงนี้ หรือคุณทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทเนี่ยอาจจะเป็นแค่เซลล์ธรรมดาก็อาจจะขึ้นเป็น รองผู้จัดการหรือเป็นผู้จัดการก็ได้ตรงนี้นะครับนะนะ ห้าใบเออดีแล้วไม่มีไพ่เสียเวลาแอดมินอ่านไพ่นะถ้ามันมีไพ่เสียมันอ่านสบายอย่างหนึ่งเพราะเออ อยากให้มีแต่ไพ่ดีๆนะครับนะก็อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุข สมหวังกันไม่อยากให้มีทุกโศกโรคภัยอ่ะ คิด เรื่องงานก็สำเร็จเรื่องเงินก็ดีอ่ะ The Hierophant เรามาเข้าในเรื่องของจิตวิญญาณนิดนึงนะครับไพ่ The Hierophant หรือไพ่พระสังฆราชในเดือนนี้ของชาวราศีมีนนะ แอดมินขอเข้าเรื่องเกี่ยวกับบุญกุศลนิดนึงนะครับในเดือนพฤษภาคมนะชาวราศีมีนนะครับบุญที่คุณควรทำที่สุดก็คือการเจริญภาวนานะ แอดมินไม่รู้ว่าที่รับชมรับฟังแอดมินอยู่ในขณะนี้นะครับที่มาติดตามเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ตัวคุณเนี่ยฝึกเจริญจิตตภาวนาบ้างไหมนะเขาบอกว่า The Hierophant ไพ่พระสังฆราชาตอนนี้นะครับนะดวงคุณมันกำลังดีนะครับสิ่งที่คุณควรทำคือว่าหนึ่งการฝึกไหว้พระสวดมนต์ที่สำคัญคือขั้นการเจริญภาวนาจิตฝึกจิตตรงเนี้ยถ้าคุณทำได้คุณทำคุณทำได้สำเร็จนะ คุณน่ะพยายามทำแล้วก็แผ่เมตตาให้แก่ เจ้ากรรมนายเวรแอดมินไม่ไม่อยากแนะนำให้แผ่นะครับเวลาเราแผ่เข้าไปเนี่ยเขาจะมีพลังมากแอดมินเคยแนะนำไปหลายคลิปใช่เอานี้กัน ขอให้คุณเนี่ยแผ่เมตตาให้ตัวคุณเองก่อนอันดับแรกนะครับนะตัวคุณเองต้องใช้ธาตุขันธ์ใช้ร่างกายนี้ในการทำมาหากินในการดิ้นรนต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆในโลกถูกไหมนะครับนะคุณแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะครับเวลาทุกครั้งที่ทำบุญอะไรก็แล้วแต่ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยอพอเสร็จแล้วเนี่ยคุณแผ่เมตตาให้ตัวเองบอกว่าให้ขอให้ข้าพเจ้าจงอยู่เย็นเป็นสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาและขอให้บุญที่ข้าพเจ้า ทำบุญมาทุกอย่างและการเจริญภาวนานี้ข้าพเจ้าขอแผ่ให้แก่เทพเทวดาทั้งหลายในสากลโลกทั้งทั้งอินพรหมยมยักษ์นะครับนะแผ่ไปเลยนะให้เขาบอกว่าบอกว่าแผ่บุญให้แก่ท่านทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าให้อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยเขาบอกถ้าคุณทำตรงนี้นะเจริญภาวนาฝึกจิตเจริญภาวนาและแผ่เมตตาบ่อยๆนะครับตัวคุณน่ะจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมองไม่เห็นเนี่ยเขาก็ได้คอยผลักดันคอยช่วยเหลือให้คุณเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะไม่มากก็น้อยตรงนี้นะครับนะไปทำนะราศีมีน โอ้โห รู้สึกว่าเดือนนี้ในสิบสอง สิบสองราศีราศีมีนจะอยู่ในอันดับต้นๆของโชคดีเลย The World อ่าไพ่นางฟ้าประคองโลกนะฮะเห็นป่ะเขาเรียกเหรอแอดมินไพ่ใบนี้มันสื่อในความหมายของความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างสุขภาพร่างกายก็ถือว่าโอเคนะตอนนี้ถือว่าสุขภาพร่างกายยังดียังแข็งแรงยังอะไรอยู่ชีวิตยังมีความสุขแฮปปี้สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับนะจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะบางคนกำลังเครียดๆอยู่นะครับปัญหาอุปสรรคอุปสรรคต่างๆที่คุณกำลังเผชิญในขณะนี้มันก็จะคลี่คลายเบาบางนะครับจะมีคนมาคอยช่วยแก้ช่วยช่วยแก้ปัญหาให้จะมีคนมาคอยเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณตรงนี้นะวางแผนคุณกำลังกลุ้มใจอะไรเขาก็จะมีคนมาคอยแนะนำนะ แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาของชาวราศีมีนนะครับถ้าคุณทำนะ ทำให้มากๆนะทำให้สม่ำเสมอและแผ่เมตตาตามที่แอดมินกล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับและสิ่งดีๆจะเกิดกับคุณ The World ในความอุดมสมบูรณ์นะชีวิตนะครับนะ ความทุกโศกโรคภัยที่คุณเคยประสบพบเจอมาในอดีตนะครับนะมันจะค่อยๆคลี่คลายมาลายหายไปนะสิ่งดีๆกำลังเกิดกับชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับนะแอดมินบอกเอาไว้ เนี่ยมีแต่ไพ่ดีไพ่เสียไม่มีนะเหลืออีกสามใบมาลุ้นอย่าให้มีไพ่เสียแล้วกัน โอ้อะไรจะเวอร์ขนาดนี้ ใบที่แปด The Emperor ไพ่พระจักรพรรดิ ไพ่โคตรใหญ่เลยใบเนี้ย The Emperor ไพ่พระจักรพรรดินะการเป็นเจ้าคนนายคนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นความสำเร็จนะครับความสุขสมหวังในชีวิตตอนนี้นะสิ่งไหนที่คุณตั้งใจคุณปรารถนาไว้คุณก็จะได้ในสิ่งนั้นนะครับนะแต่ขอให้คุณต่อสู้ขอให้คุณทำความพยายาม อย่ายอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคซะก่อนนะ สิ่งใครใครก็ตามที่ติฉินนินทาคุณว่าร้ายคุณนะสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยไปเองและโดนหนักด้วยเพราะว่าตัวคุณนะครับเขาเรียกว่า The Emperor เนี่ยถ้ามองในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวคุณเนี่ยเขาเรียกว่ามีเทพระดับสูงคอยคุ้มครองอยู่นะครับตรงเนี้ยจริงๆแอดมินไม่ได้พูดเล่นนะ The Emperor เนี่ยเขาเรียกไพ่พระจักรพรรดิเขาเรียกว่าตัวคุณเนี่ยมีเทพหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงคอยปกปักคอยรักษาคุ้มครองธาตุขันธ์คุณอยู่นะครับนะแต่ขอให้คุณทำบุญทำกุศลอะไรก็แต่แผ่แผ่เมตตาให้กับท่านเหล่านั้นด้วยนะครับนะถึงแม้คุณไม่รู้จะเป็นใครแอดมินก็ไม่ทราบนะแต่เขาสื่อมาจากไพ่นี้ขอให้คุณแผ่เมตตาให้กับเหล่าเทพเทวดานะครับที่ปกปักรักษาเราอยู่ขอให้ท่านได้บุญกุศลและโปรดคุ้มครองรักษาตัวข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าให้การงานเจริญเติบโตตรงนี้เป็นใหญ่เป็นโตแน่นอนโดยเฉพาะคนที่รับราชการตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนนะครับนะ อาตำแหน่งก็ใหญ่โตแล้วก็บุคคลที่ทำงานประจำด้วยนะครับก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในสายงานสายอาชีพนะครับไปถึงจุดสูงสุดเลยนะ Emperor สามถ้วยมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะมีการกินเลี้ยงกันการเฉลิมฉลองอาแอดมินพูดไม่ครอบคลุมขอพูดหน่อยนะครับนะสำหรับคนที่กำลังตกงานกำลังไม่มีงานนะครับในเดือนนี้นะอาจจะมีการเรียกไปคุยเรื่องงานนะไปสอบสัมภาษณ์ไปอะไรนะครับคุณอาจจะได้งานในเดือนพฤษภาคมนี้นะได้งานแอดมินบอกก็เลยว่าสมมติว่าคุณลาออกจากที่เก่ามานะแล้วตกงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะได้งานที่ใหม่พบเจอสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆนะครับแล้วก็ แวดวงใหม่ๆอ่ะที่มันแปลกตาคุณมันทำให้คุณรู้สึกว่าเออเราชอบที่นี่เว้ยมีกำลังใจในการทำงานคุณได้เจอมิตรภาพสามถ้วยเนี่ยมิตรภาพดีเจอเพื่อนเจอฝูงนะครับไม่มีการใส่หน้ากากเข้าหากันนะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือแม้กระทั่งเจอเพื่อนต่างเพศที่เรารู้สึกว่าเราคุยแล้วเราสบายใจไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษหรือคุณสุภาพสตรีก็ตามนะกำลังจะมีโชคดีในเรื่องของเพื่อนต่างเพศแล้วก็งานใหม่ที่กำลังเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ไม่มีเสียเลยนะมีแค่เตือนในเรื่องของใบแรกไพ่ Page of Pentacles ก็อย่าอย่าใช้เงิน มือเติบอย่าประมาทเรามาดูกันสรุปดูเด้ สรุปดีไหม สรุป The Magician อืมเห็นไหมการต่อยอดทางความคิดการต่อยอดทางธุรกิจนะความรู้ความสามารถที่คุณมีเอาไปต่อยอดได้เลยนะเขาเรียกว่า The Magician ไพ่จอมเวทเนี่ยตัวคุณเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่อ่ะ ตัวคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอต่อยอดได้เผื่อว่าคุณเป็นนักธุรกิจใช่ป่ะแอดมินบอกแล้วว่าคุณสามารถเอาความรู้ของคุณไปต่อยอดธุรกิจสมมติว่าทุกวันเนี่ยคุณทำ เสื้อผ้าอยู่ยกตัวอย่างนะครับคุณมีกิจการเสื้อผ้าเกี่ยวเสื้อผ้า สุภาพบุรุษก็ได้เสื้อผ้าสุภาพบุรุษเสื้อสูทคุณอาจจะไปต่อยอดเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้าแฟชั่นก็ได้ของคุณสุภาพสตรีต่อยอดไปได้เลยนะครับนะเรียกว่าการต่อยอดกิจการทำให้คุณประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นตรงนี้หรือแม้คุณอาจจะทำอาหาร เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วใช่ไหมอาจจะเออทำอาหารอะไรเดีย ชอบทำก๋วยเตี๋ยวนะคุณอาจจะต่อยอดไปเป็นผัดไทยหอยทอดแล้วก็เปิดสาขาเพิ่มก็ได้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเข้ามา ทำได้หมดนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเวลาคุณไปขายงานไป present งานอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าคุณจะมีแนวคิดใหม่ๆที่ว่า เออ คู่แข่งของคุณอาจจะไม่ได้มีตรงนี้ทำให้แบบลูกค้าหรือว่าคนที่เขารับฟังคุณเนี่ยเขาชื่นชอบคุณนะ และ The Magician เนี่ยคุณจะมีพรอย่างหนึ่งคือว่ามีความสามารถอย่างหนึ่งคือเรื่องของคำพูดคำเจรจาโฆษกโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยคุณทำมันได้ดีมากด้วยและคุณสามารถพูดจาจูงใจคนอื่นเข้ามาได้ดีมากด้วยนะครับตรงนี้นะ ถือว่าเดือนนี้โอเคเลยดีมากๆนะครับของชาว ราศีมีนแอดมินให้นะราศีมีนเดือนเดือนมีนาคมรู้สึกว่าจะจะดีกว่าเดือนที่แล้วคือจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแอดมินไม่แน่ใจแต่รู้รู้สึกว่าราศีมีนเดือนเมษายนเนี้ย เดือนเมษาเดือนที่แล้วนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เดือนนี้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับก็ถือว่าโอเคดีมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานมีการเจริญเติบโตมีความสำเร็จการเงินเงินทองไหลมาเทมาความรักนะครับก็ มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคนโสดก็จะมีคู่เข้ามามีเพื่อนต่างเพศเข้ามาได้ศึกษานิสัยใจคอกันแต่ขอให้เรื่องเดียวว่าใช้จ่ายอะไรแล้วแต่ก็ อย่าใช้จ่ายเงินจนเกินตัวนะครับนะอย่าใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายก็พยายาม save save ไปด้วยนะครับเผื่อว่าเราต้องมีเรื่องต้องใช้ฉุกละหุกหรือว่าเรื่องกระทันหันต้องใช้เงินนะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายของชาวราศีมีนประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจบนะครับแอดมินก็ กล่าวขออวยพรนะครับขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับได้โปรดดลบันดาลให้ชาวราศีมีนทุกๆท่านนะครับ จงประสบพบเจอแต่ความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ